ตรวจสอบสิทธิ์บัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่รู้ได้ยังไงว่าผ่านไม่ผ่านอัปเดตข้อมูลในคลิปนี้ให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะพบกับแม่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐวันนี้พบกับบุ๋มในวันที่หกมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะซึ่งคลิปวิดีโอนี้ใครบ้างที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรอบใหม่เอาไว้นะคะยังไม่ทราบว่าตัวเองนั้นมีสิทธิ์ผ่านหรือมีสิทธิ์ที่จะไม่ผ่านวันนี้บุ๋มนำข้อมูลมาอัปเดตให้ฟังจากกระทรวงการคลังกันค่ะแต่ก่อนไปรับชมนะบุ๋มก็อยากขอกำลังใจใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปเป็นครั้งแรกนะฝากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะและถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้ค่ะคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะซึ่งตามที่กระทรวงการคลังนะคะได้มีการประกาศผลสถานะการลงทะเบียนโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐในปีหกห้านะคะก็มีผู้ลงทะเบียนที่มีสถานะแสดงข้อความสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์เนื่องจากข้อมูลของผู้ลงทะเบียนไม่ตรงตามฐานข้อมูลของกรมการปกครองนะคะประมาณ หนึ่งล้านสามแสนรายนั่นเองค่ะแล้วก็อย่างไรก็ตามนะคะเพื่อเป็นข้อมูลแล้วก็ประโยชน์แก่ผู้ลงทะเบียนกลุ่มดังกล่าวรวมไปถึงเพื่อให้มีการตรวจสอบความถูกต้องและความเป็นปัจจุบันของข้อมูลให้ได้มากที่สุดเนี่ยคณะกรรมการประชารัฐนะคะเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคมในฐานะหน่วยงานที่รับผิดชอบหลักในโครงการจึงได้มีการตรวจสอบข้อมูลของผู้ที่ลงทะเบียนที่เป็นกลุ่มดังกล่าวกับกรมการปกครองอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะก็มีการลงทะเบียนผ่านเพิ่มขึ้นเนี่ย หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบหก รายค่ะทั้งนี้นะคะจากการตรวจสอบนะคะผลตรวจสอบณวันอังคารที่ ยี่สิบ ธันวาคม หกห้า นะคะพบว่ามีผู้ลงทะเบียนที่ผ่านการตรวจสอบข้อมูลและมีสถานะแสดงข้อความว่าสถานะการลงทะเบียนนั้นเพิ่มเติมจำนวนทั้งสิ้นนะคะ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบหก รายนั่นเองค่ะแล้วก็สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนที่สถานะยังคงแสดงว่าสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นะเนื่องจากข้อมูลของผู้ลงทะเบียนไม่ตรงตามฐานข้อมูลของกรมการปกครองผู้ลงทะเบียนกลุ่มดังกล่าวนะคะสามารถตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลได้ที่ณที่ว่าการอำเภอสำนักงานเขตและหากพบว่ามีข้อมูลที่ไม่ถูกต้องตามข้อมูลของกรมการปกครองนะคะก็ขอให้รีบดำเนินการแก้ไขโดยหากเป็นผู้ที่ลงทะเบียนที่หน่วยงานรับลงทะเบียนนะคะก็สามารถขอแก้ไขที่หน่วยงานเดิมได้นะคะส่วนใครที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ก็ขอแก้ไขที่หน่วยงานรับลงทะเบียนใกล้บ้านได้เลยนะคะซึ่งเขาก็มีการตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนครั้งสุดท้ายแล้วนะคะในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม หกห้า ที่ผ่านมาหลายๆท่านก็มีเฮกันนะคะ ใครตรวจสอบสถานะแล้วขึ้นสีเขียวกันบ้างก็เตรียมลุ้นกันอีกทีนะคะ ในวันที่เก้า มกราคมปี หกหก นั่นเองนะคะ ซึ่งรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ในการประกาศใช้บัตรในรอบใหม่นี้ทางกระทรวงการคลังนั้นก็จะประกาศให้รับทราบกันต่อไปนะคะ ส่วนใครที่ตรวจสอบสิทธิ์แล้วในวันที่ เก้า มกราคม หกหก ที่จะถึงนี้นะคะ ขึ้นสถานะว่าผ่านนะคะ ก็รอยืนยันตัวตนได้ที่ธนาคารกรุงไทย ออมสิน แล้วก็ธกสใกล้บ้านทุกสาขาทั่วประเทศนะคะส่วนใครที่ขึ้นสิทธิ์ว่าไม่ผ่านนะคะ อันนี้คุณก็ต้องคิดไตร่ตรองแล้วนะว่าตัวเองนั้นเป็นคนที่พึงที่จะได้รับสิทธิ์นี้หรือไม่นะคะ ถ้าเกิดว่าคิดว่าตัวเองนั้นลำบากนะคะ แล้วก็มีรายได้น้อยจริงๆ ทำไมฉันไม่ได้อะไรเงี้ย ก็คือสามารถยื่นอุทธรณ์ได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากยุ่งยากแล้วอะฉันเหนื่อยแล้ว <laughs> ฉันท้อแท้เหลือเกินอะไรเงี้ย ก็ปล่อยมันไปนะคะ ไม่ได้รับสิทธิ์นั่นเองนะคะโอเคค่ะ สำหรับใครที่เป็นลงทะเบียนไว้นะก็สามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้นะคะ ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ เดี๋ยวจะแนบลิงก์ไว้ให้ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครมีคำถามสงสัยหรืออยากสอบถามเพิ่มเติมในเรื่องใดก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้เลยนะคะ และถ้าเกิดว่ามีข้อมูลข่าวสารอื่นๆอัปเดตเดี๋ยวผมจะรีบนำมาแจ้งนำมาเล่าให้กับพี่ป้าน้าอาได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ